เราก็ไปกินหมูกระทะกันมาเยอะนะ
ถูกต้องค่ะ
ย่างนงย่างเนยทำไมไม่เคยมีใครทำแบบหมูกระทะเย็นตาโฟช่วยยุ่งหรือช่วยเละเนี่ย <laughs> พอมาได้แล้วอันนึง
อ๋อไม่เป็นไรโอเคหนูห่อแบบมันก็ได้ลูกเอาสไตล์ลูกนะ
โอเค ของลูกอันนั้นนะ อ่ะลองชิมดู เป็นไง
อร่อยอร่อย
ทำไมรสชาติเป็นไงวะมันต่างจากกุ้งธรรมดาเหรอ
มันกรอบค่ะเนี่ย
มาม่าไปทอดเหรอ เออ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมีอะไรให้ดู
ผัดให้มาม่าหน่อยค่ะ
อย่าบอกนะนั่งทำเองอ่ะบีบีผัดเองเหรอมาปรุงให้ใช่ไหมแต่บีผัด
อืมอร่อยมาก อืมไปผัดให้หน่อยค่ะ
โอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
จริงอ่ะ
บี
อุด้งผัดไข่ค่ะ
โอ้ป้าต้องกินด้วยใช่ไหมลูก
โอ้โห
เฮ้ย
อร่อย
อร่อย
ทำเองนะคะทุกคนไปดูได้ใน TikTok นะคะตอนที่น้องบีบีทำ
อยากดูบีบีผัดไปดูใน TikTok ทุกคนเขากินเองด้วยนะทำเองกินเองนักเลงพอทุกคนเด็กคนนี้เก่งมากจับมือหน่อยฝั่งนู้นลูกเสือจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่นเย้เยี่ยมกัน เยี่ยม สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
ตื่นมาแต่เช้านะครับก็ให้แม่บุ๊กสอนบีบีนะครับทำกับข้าวนะวันนี้ทำอูด้งผัดไข่นะครับอยู่บ้านทำอะไรง่ายๆให้ลูกกินนะทุกคนมีหลายคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้เรากินหมูกระทะเราก็เลยนึกว่าเฮ้ยหมูกระทะเราก็ทำมาเยอะแล้วนะเราก็ไม่อยากจะทำซ้ำใช่ไหมแม่บุ๊กก็เลย create ขึ้นมาทุกคนวันนี้เราจะทำหมูกระทะหมักซอสเย็นตาโฟแล้วไม่แค่นั้นทุกคนมาม่าจะทำอะไรให้ดูนะเกี๊ยวห่อชีส
ถูกต้องค่ะทุกคนไดเรกมาเยอะมากเกี๊ยวห่อชีสวันนี้ได้ทำแล้วนะคะ
โอ้โห ใครอยากให้พวกเราทำอะไรทำอาหารอะไรนะครับก็ direct มาที่ IG นี้เลยทุกคนทั้งเฮียทั้งแม่บุ๊กนะครับติดตามที่ IG นี้ได้นะครับแล้วก็ direct มา
เดี๋ยวบีบีจะช่วยห่อเกี๊ยวนะคะ
เด็กไม่ว่างเลยนะไม่ให้เล่นเลยนะวันนี้ให้ทำงานอย่างเดียวนะโอเคไหมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวป๊าซื้อของเล่นให้
โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ
โอเคโอเค
โอเค <laughs> เยี่ยมโอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูครับไป มาครับทุกคนนี่เรียบร้อยฮะหมูกระทะแต่แม่บุ๊กบอกอยากกินซีฟู้ดด้วยก็เลยซื้อมามีแซลมอนเหมือนเดิมสไตล์ของเรานะฮะและนี่มี3ชั้น
ต้องค่ะ ต้องค่ะ ใช่
หมูกระทะวันนี้ต้องอร่อยไม่ธรรมดาเพราะว่าหมักซอส
เย็นตาโฟค่ะ
จัดไปทุกคนลงไปทำตามดูง่ายๆฮะอย่างแรกคือใส่อะไรคะ
ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปนะคะ
มาถึงใส่ซอสเย็นตาโฟหมักเลยเหรอ
ต้องค่ะใช่
อ่ะโอเคมา โหทุกคนนี่คือหยดซอสเย็นตาโฟฮะ
ตามด้วยน้ำมันงานะ
อันนี้คือ
วัตถุให้ความหวานค่ะ
ก็คือหญ้าหวานโอเคทำไมต้องใช้คำว่าวัตถุอ่ะ
ก็เขาเขียนแบบนี้อ่ะช้อนหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
แค่นี้เองค่ะทุกคน
ก็หมักไปแค่นี้เหรอ
หมัก ถูกต้องค่ะอยากจะปั่นพริกจินดาใส่ลงไปด้วยแต่ว่าทีนี้คือเหมือนเผื่อบีบีกินด้วยก็เลยไม่ใส่พริกลงไป
พริกจินดา
คือปั่นเหมือนพริกเย็นตาโฟอะค่ะน้ำส้มพริกเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือปรุงเหมือนไอ้นี่เลยใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเลยใช่ไหม
เหมือนน้ำพริกน้ำใช่แต่ว่าทีนี้คือแบบเดี๋ยวให้บีบีกินด้วยใครที่ชอบแบบเผ็ดๆอะไรเงี้ยแนะนำนะคะ
เร็วๆนี้อาจจะเกิดร้านหมูกระทะเย็นตาโฟขึ้นมาก็ได้แถวๆบางบอนแถวๆพระราม2นะครับถ้าวันนี้กินแล้วอร่อยนะเดี๋ยวต้องลองกินดูก่อน โอเคเสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้เองส่วนจานนี้คือทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำซอสราดค่ะใส่ซอสเย็นตาโฟเหมือนเดิมนะคะ
โอเคลองดูครับทุกคน
น้ำมันงานิดนึงนะคะ
แล้วก็น้ำมันงาเหมือนเดิมทุกคนเฮ้ยแล้วเขาทำซอสนี่ขายก็ได้นะจริงป่ะซอสหมักหมูเย็นตาโฟเนี่ยแบบนี้ทุกคนหลังจากนั้นก็
ราดค่ะ
ราดโดยใช้กระบวยนี่นะครับทุกคนกระบวยนี่คือเป็นรูๆนะ
ถูกต้องค่ะ ใช่
มา
ไม่ได้เป็นเส้นเหมือนที่เราคิดเลย
ทุกอย่างมีผิดพลาดกันได้ทุกอย่างมันแก้ไขกันได้เสร็จแล้วเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมากินกับเกี๊ยวทอดชีสนะฮะ
ป้าป้า
บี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 ของป้าป้า ของป้าป้าวะ เฮ้ยเด็กกินชีสเป็นก้อนไม่ได้ว้าวเข้าไปแล้วว่ะ
อร่อยไหมทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหน้าบีแปลกไปอันนี้คือบิวแต่งหน้าให้นะคะเขียนคิ้ว
บิวแต่งหน้าให้ทุกคนอู้บิชูปากด้วยเขียนคิ้วแล้วก็ทาปากทุกคนบิวแต่งให้เมื่อกี้
เริ่มจากหั่นชีสเป็นคำนะคะ
ครั บอันนี้คือแม่บุ๊กเอาสูตรมาจากที่เพื่อนๆส่งมาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเชดดาร์ชีสนะครับเป็นก้อนซื้อมาในก้อนกี่บาทคะ
อันนี้แค่60 บาทค่ะ
60 บาทไม่แพงมากนะทุกคน
ใช่ จะบอกว่าทุกๆข้อความที่เขาส่งมามาอ่านนะแต่ว่าแค่หาโอกาสว่าแบบว่า
จะทำเมื่อไหร่
ถูกว่ามันเหมาะ
ว่าเอามาใส่กับเมนูไหนได้บ้างใช่ไหม
เรา แค่นี้เอง
ทำเป็นเต๋าแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วอันนั้นนะป้าจะกินได้ไหม
ขอได้ไหมคะ
ขอได้ไหม
จะ
อุ้ยมา
ไม่น่าได้กินละ
เด็กที่ไหนเขากินชีสเป็นก้อนอย่างนี้อร่อยไหม
ป้า
อะไรคะ
ของบีบี
ค่ะ
ของบีบีไม่มีใครยุ่งหรอกลูก
ป้าของบีบี
โอเคอ่ะแท็กมาแท็กมา
เรามาห่อเกี๊ยวกันนะคะ
โอเค ครับก็แค่เอาชีสก้อนอย่างเงี้ย
เนี่ยวางตรงกลางแล้วก็ทาน้ำ
อ๋อเอาน้ำแตะๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่น้ำเตรียมไว้นะทุกคน
แค่นี้เอง
เอาน้ำแตกๆอะ
แค่นี้เองค่ะ
แล้วก็ปิดเข้าไป
ถูกต้องค่ะ
แบบนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทอด
เอาแค่นี้เหรอเสร็จแล้วเป็นแผ่นอย่างเงี้ย บีบีทำนะบีบีช่วยทำนะ
นี่ไง
อย่าเพิ่งเบื่อบีบีนะครับทุกคนตอนนี้บีบีเขาเลยอยากช่วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
น้ำ
บีจิ้มน้ำ
เอาน้ำลูกมัน
ว้ายว่าแล้วพังหมด น้ำอกหมดโอ้บีบีทำเองมาอันนี้ใส่เยอะไปลูกเอาก้อนเดียวอ่ะปิดเลยปิดทำไงปิดทำไง ปิดทำไงช่วยยุ่งหรือช่วยเละเนี่ย <laughs> เอามาได้แล้วอันนึง
อ๋อไม่เป็นไรโอเคหนูห่อแบบนั้นก็ได้ลูกเอาสไตล์ลูกนะ
โอเค ของลูกอันนั้นนะ อ่ะบีอ้ำเลย เฮ้ยกินไม่ได้
มันยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่ทอดลูกคือเขาไม่ไปวิ่งเล่นไม่ไปอะไรที่ไหนนะแต่เขาอยากช่วยเราทำนะบีบีเก่งมากเลยลูก มาเสร็จเรียบร้อยทุกคนนี่มีเป็นแถวเลยครับวันนี้มา ทุกคนเอามาให้บีบีชิมลองชิมดู เป็นไง
อร่อยอร่อย
กรอบไหม
มันกรอบมากค่ะมันกรอบมากค่ะ
มาแล้วทุกคนนี่ฮะเกี๊ยวห่อชีสโหมีเด็กขอยืนขอเลยทุกคนไม่พอนะชิ้นเดียวไอ้ทำไงคะ
ขอกินคิ้ว
ได้ไหมคะ จัดไปค่ะอ้ำเลย
มาอีกลูกมา
โอ้ยเป็นไง โอ้โหอร่อยทุกคนเดี๋ยวจะมาลองดูนะว่าเกี๊ยวห่อชีสของแม่บุ๊กจะเป็นยังไงนะครับมา
อืม อืมอืม
ทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวขอไปจัดเตาก่อนแล้วกันนะครับไป
I need to keep my head cool. Don't keep me waiting on a Saturday night. I got a soul that I like to fool. So later, I let you go. I had a lesson learned. This beautiful lady's on the top of the chain. Will be enjoying her first turn.
มาแล้วทุกคนหมูกระทะซอสเย็นตาโฟโหน่ากินมากทุกคนสุกแล้วนะอย่าบอกว่าเฮียกินหมูดิบนะวันนี้ต้องบอกเลยว่ามันสีแดงนะเพราะว่า
แต่เราก็ต้องเอาให้สุกนะคะ
สุกเลยค่ะอันนี้สุกจนไหม้แล้วหม่าม้าดูดิ
โอเค
นี่ฮะ แล้ววันนี้มีจิ้มนี่ด้วยน้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มสี่รสน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มพอนสึแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
ทุกคนนี่ โอ้โหร้อนอย่างแรงนี่ของแม่บุ๊ก โอ้โหอันนี้แซลมอน
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ เป็นไง
อืม
ได้ไหม มันหอมซอสเย็นตาโฟเนาะ
อร่อยมาก
ต้องอย่างนี้เลยมาม่าลงหมูใหม่ครับแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ นี่
อืม
ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะอย่าหยิบกินเลย ร้อนหาย มันคือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นเส้นอะไรครับ
เส้นปลาค่ะ
นี่เส้นปลาก่อนทุกคนกุ้งฮะความจริงอยู่ในจานนะแต่เรามาคล้องตรงนี้เพราะว่ามันสะดวกรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
อยากกินหยิบมาเลยปุ๊บจุ่มได้เลยมันง่ายมากทุกคนมามะ ขยับมา
อืมอร่อย
โอ้โหทุกคนสามชั้นมามาชอบนี้ไม่ใช่เหรอหมูสามชั้น
เออไม่ค่ะไม่ไม่
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบเหรอ
ไม่ค่ะ
อ่ะป๊าป๊าชอบป๊ากินเอง นี่
อืม มันคือหมูกระทะเย็นตาโฟค่ะ
มาแล้วทุกคนนี่
อืม
สามชั้นเน้นๆคือดีทุกคนเนี่ยโอ้โหดูดิ
หมูหมักเป็นไงบ้างคะ
ว้าว ระหว่างรอหมูตรงนี้สุกกินตรงนี้ก่อนนะทุกคนหมูกระทะมันมีกี่แบบอะมามะที่ไปเห็นก็คือมีหมูกระทะหมักงาหมักบาร์บีคิว
อือฮึ
ทุกคน
จิ้มกับน้ำจิ้มมันไหนอร่อยคะสุกี้เหรอคะพอเสือก็อร่อยนะมาว่า
มันเปรี้ยวๆดิ สิ่งที่ยังไม่ได้กินวันนี้
น้ำจิ้มนี้อร่อย
อะไรอ่ะ
มาก
ไหนป้อนปั๊มหน่อยอันนี้น้ำจิ้มอะไรคะ
คอนสึค่ะ อร่อย
เกี๊ยวห่อชีสแม่บุ๊ก
จิ้มกับอันนี้เลยค่ะ
นำเสนอ จุ่มน้ำหน่อยเวลากินเกี๊ยวกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะใครเป็นมั่งชอบจุ่มให้มันแบบว่าเปียกๆเลยอ่ะแล้วค่อยกินอ่ะ
ไม่มาคนหนึ่งไม่กิน
ทำไมอ่ะ
มาไม่ชอบเกี๊ยวนุ่ม
ชอบกรอบๆอ่ะแต่ถ้าเป็นเฮียนะเฮียชอบแบบเอาไปจุ่มในน้ำให้มันแบบเหี่ยวๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ อืม
เหี่ยวๆ มาแซลมอนหน่อย
เนี่ยค่ะมาทานอยู่เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
นี่ของแม่บุ๊กทุกคนแล้วก็ในจานมีอะไรอันนี้คืออะไร
ม่อนค่ะ
หนังเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่กินหนังเหรอมาป้ากินเอง อ่ะ มากุ้งค่ะสุกแล้วค่ะ ทุกคนกุ้งใส่ไปเลยฮะ ทุกคนวันนี้เราจะปิ้งกันไปเย็นๆเลยกินไปเรื่อยๆไม่รีบ ว้าวเขาบอกว่าอะไรแบบเสียใจอะไรมาหรือแบบเจ็บช้ำอะไรมาหมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างจริงเหรอมา นึกอะไรไม่ออกก็หมูกระทะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เป็นไง
กุ้งอร่อยมาก
ไหนไปกินมั่งโอ้พูดซะอยากกินเลยทำไมรสชาติเป็นไงวะมันต่างจากกุ้งธรรมดาเหรอ
มันกรอบค่ะวันนี้
ปลาม้าไปทอดเหรอ โอ้โหเล่นมุกไม่ได้เลยนะกับเขาคนนี้สายตาเขาได้แบบมันมีสายฟ้า กุ้งกรอบอะ
มาเอาไปทอด
โอเคต้องอย่างนี้ อันนี้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ที่มีอยู่ในตู้เย็นไม่ต้องไปซื้อใหม่ นี่ น้ำเย็นตาโฟฮะมีผักบุ้งด้วยซอสถั่วหน่อย
อุ้ยกระเด็น
ตกใจที่ว่าจานร่วง
อุ้ย
สัญญาว่ากินหมูสุกวันนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพทุกคนกินหมูดิบอ่ะทุกคนวันนี้ถ้ามันดึงขึ้นมาแล้วมันสีชมพูอ่ะมันคือซอสเย็นตาโฟนะไม่ใช่เฮียกินไม่สุกนะเดี๋ยวหาว่ากินไม่สุกแล้วไปฟ้องแม่บุ๊กอีกกินหมูกระทะอย่างหนึ่งที่ต้องยอมทนนะคือร้อนต่อให้กินในห้องแอร์ก็ร้อน
ต้องค่ะ
นี่แซลมอนอันนี้เป็นท้องทุกคนจุ่มกับอันนี้ชนหน่อยค่ะไปค่ะ
สุกแล้วเหรอคะ
สุกแล้วค่ะ แซลมอนอร่อยอ่ะเนี่ย แซลมอนมันหอมมากเลยมันมีมันแตกๆออกมามันเป็นท้องมันอ่ะ โอ้ ทุกคนขนหูแทบไหมเฮ้ยมาเล่นกับปังงี้เลยเหรอเฮ้ยตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเจอเขาเล่นแบบนี้เลยนะทุกคน กินอยู่ในปากร้อนๆแล้วมาทำเหมือนกระซิบ เอาความร้อนใส่หูเรานี่ร้อนออกฝั่งนี้เลยนะ แล้วทอดมันไม่กิน
อุ้ยลืม
นี่ ตรงกลางเป็นชีสทุกคน นี่ไปเห็นมาแบบจ้วงจ้วงเอาจริงนะ
อร่อยอ่ะ
งั้นกินแซลมอนก่อนเอาที่มันสุกก่อนนี่ นี
เดี๋ยวขออันนี้ก่อน่ค่ะ
โหทุกคนแซลมอนกับผักบุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเลยครับจุ่มก่อน นี่เขาอร่อยมากด้วย
อืม
โอ้โห อุ้ยโดนไหม
ป้าก็เอาสามชั้นมาฝั่งมามา เอาไปไกลๆ
อ๋อ เอาสามชั้นไว้ฝั่งอามาโทษค่ะ
ใช่
ทุกคนจะบอกว่าเคล็ดลับการกินหมูกระทะให้อร่อยนะทุกคนต้องคำแบบนี้
มันใหญ่มันสุกยังคะ
สุกแล้วค่ะทุกชิ้นสุกหมด ตอนนี้คือห่วงว่าเฮียจะกินดิบใช่ไหม
อืม
สุกนะหมูต้องกินสุกๆนะทุกคนเด็กๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆนะฮะ หมูกินดิบไม่ได้นะครับ
อร่อย
ชิ้นนี้คือแบบโอ้โหที่สุดแล้วทุกคนอันเนี้ย ชิ้นนี้ป้าจองเลยนะ ฟินไหม สุดทุกคนขอให้เป็นกระทะสุดท้ายในวันนี้แล้วนะ ไม่ไหวแล้วกินจนหมดอ่ะทุกคนเกลี้ยงอ่ะโอ้ย มันคือหมูกระทะเย็นตาโฟอ่ะใช่ไหม
อืม
จงกินอย่างมีความสุขที่รัก เรายังไม่ได้กินหมูนุ่มเลยเป็นไง นี่
เห็นไหม <laughs>
มาเอากระดาษหน่อย อะไรของเราเนี่ย เละเทะ เสร็จค่ะ สำหรับวันนี้หมูกระทะซอสเย็นตาโฟและซุปเย็นตาโฟเป็นหมูกระทะที่อร่อยอย่างนี้เลยทุกคนไม่เคยกินที่ไหนเพราะว่ามีที่บ้านเราช่วงนี้บอกแล้วออกไปข้างนอกไม่ได้ช่วงนี้ช่วงกักตัวเพราะว่าร้านอาหารต่างๆก็ปิดกระทะใครที่อยากกินก็ออกไปกินไม่ได้ทุกคนทำเองแบบนี้ฮะกระทะก็ง่ายๆสั่งที่ไหนก็ได้มีหมดขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย